สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแก๋งสะแลใส่ปลาแห้งใส่บะเขือส้มเนาะ ช่วงนี้เป๋นสะแลป๋ายฤดูกาลแล้วนะเจ้า หมดแล้วก็หมดเลยนะเจ้า สะแลป้อมเนาะ ไปดูเครื่องแกงนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมบัวหอมแดง พริกแห้งนะเจ้า กะปิ อ่า ผงชูรสเล็กน้อยนะเจ้า รสดีนิดหน่อย แล้วก็ปลาหานะเจ้า ใส่เยอะๆเลย แก๋งเมืองเนาะ คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ไปหน้าเตาได้เลยนะเจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแกงตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า แล้วก็ล้างเครื่องแกงในครกเทลงไป น้ำเดือดบะลอดบะลอดก็ใส่สะแลลงไป สะแลสุกง่ายนะเจ้า กำเดียวก็สุกเนาะ ใส่สะแลสักกำนึ่งก็ตามด้วยปลาแห้งนะเจ้า ปลาแห้งสุกง่ายยิ่งกว่านะเจ้า อ่า รอปลาแห้งสุก ปลาแห้งเปื่อย เฮาก็ตามด้วยบะเขือส้มนะเจ้า แก๋งสะแลนี่ส้มนำนะเจ้า ส้มอ่อมหล่อมนะ ถึงจะลำนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งสะแลใส่ปลาแห้งเจ้า